พี่แซคครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาพี่แซคและคุณผู้ชมเนี่ยไปกินเตี๋ยว
ครับ อ่า เตี๋ยว
เขาทำออกมานี่แบบว่าเหมือนราเมงเลยแต่เป็นต้มยำเสร็จแล้วนี่
อ่า
เขาไม่เสิร์ฟเส้นนะพี่เขาเอาผักมาเป็นเส้น
อ่ะ ได้เหรอครับ
ได้เลย
อ้าว
แหมเปิดใจหน่อยพี่
อ่ะอ่ะ
ใช่ไหมกินผักไม่ต้องกินผักหน่อย
งั้นจะลองดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอ้าว
ไปที่ร้านกันเลยครับ
ของอร่อยแนวแหวกวันนี้จะพาไปชิมเตี๋ยวต้มยำที่ใช้เส้นผักมาเสิร์ฟแบบนี้ ซึ่งเส้นผักที่เกริ่นไปก็คือเส้นผักจากกะหล่ำปลีนั่นเอง เขาจะลวกให้สุกกำลังดี มาพร้อมกับน้ำต้มยำน้ำข้นที่ให้สีสันคล้ายน้ำซุปทงคัตสึแบบฉบับราเมง เสิร์ฟให้กินกับท็อปปิ้งสไตล์ญี่ปุ่นอย่างหมูคาคุนิ มีกลิ่นอายของความเป็นราเมงเข้ามาผสมผสาน ได้ทั้งรสชาติน้ำซุปต้มยำ เปรี้ยวแซ่บถึงใจแบบไทย ได้ทั้งรสชาติท็อปปิ้งแบบญี่ปุ่น ได้ทั้งรสชาติของเส้นผักกะหล่ำปลีหวานๆไปเต็มๆ อีกหนึ่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เจ้าของร้านต้องการสร้างรสชาติใหม่ๆ เพื่อให้ความเป็นต้มยำมีรสสัมผัสที่ไม่จำเจอีกต่อไปเลยล่ะครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก 360 องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ย